สวัสดีครับพ้อกันแล้วครับมื้อนี้ก็ส่องอร่อยนัวพบกับผมยุทธนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินนี่ครับสิย่างปลาหมึกกินอยู่สวนผักคือเก่าครับผักเฮาก็เก็บออกจากสวนเลยนี่สดๆเลยแต่อันนี้ซื้อ <laughs> อันนี้ซื้อบักพริกก็ซื้อแต่ว่าซุมนี้ผักบุ้งผักสลัดอันนี้ เก็บเอาครับนี่ปลาหมึกเนาะปลาหมึกกระดองบ่เพิ่นเอิ้นแล้วสิย่าง แจ่วก็ตามมาแล้วครับ นี่แจ่วก็เป็นแจ่วส้มเฮานี่แหละ ไฟก็ดังแล้วเดี๋ยวเอาปลาหมึกใส่หีบกัน อันนี้มักใส่ขี้มิ้นคือว่ามันสีเหลืองมันบ่เหลืองซ้ำยำเถอะเนาะกับสมุนไพรคือเก่าหั่นล่ะเนี่ย เอาขึ้นเตากันมานี่ตอนแรกว่าสิใส่หีบ เตาน้อยโพดก็เลยเอาอันเหล็กย่างเอาก็ได้คือกันล่ะ ย่างได้เทื่อละ2ตัวพอดี นี่ เอาไฟพอดีพอดีนี่ นี่เริ่มได้แล้วครับ ย่างง่ายๆดอกปลาหมึกนะกับกุ้งเด้ออย่างหนึ่งสุกเร็วคือหยังนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ปลาหมึกมันต้องมีหมึกแม่นว่าเอา <laughs> โอ้ไข่เนี่ย ซอยตอนให้มันพอดีคำเนาะ ประมาณนี้ มาเด้อพี่น้องมากินซุ่มกันครับกับแจ่วซีฟู้ดเท่านี้แหละนี่ซอยหนวดกัน นี่ เรียบร้อยครับ แซ่บๆแล้วเนาะกินซุ่มกัน แจ่วเอ้า เบิ่งแจ่ว ตากล้องจัดให้ข่อย <laughs> นี่เราอยู่ซอยกัน ให้มันแล้วเลย กำลังพลอยดีนี่คือว่านี่ นี่ เรียบร้อยมาเด้อครับ นี่เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ่อกับแม่ครับ
ยายเตี้ยค่ะยายเตี้ย
สวัสดีครับ <laughs> ตาตี้ครับ
มื้อ นี้ยายสิพาแซ่บปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ
จัดการมาเด้อครับพี่น้องเฮากินเลยพี่ขั้นมาเขาก็ใส่กินข้าวกับน้ำก็ได้พันผักรส
ไปเลย เสียบ
แซ่บเป็นยัง มื้อนี้กินอยู่สวนผัก
เห็นว่ามีผักก็มากินอยู่สวนผักตัวเนี่ย
โอ้ยว่าแล้วผักแพงเนาะสมัยนี้
บ่
หมึกมันหลายก็เลยใส่ตะเกียบ
น้ำแซ่บ
นี่เอามาเอาอันนั้นมาผมจะเอาให้นี่ เลย ต้องจำไรดอกหรือว่าแม่กินเผ็ดได้อยู่ กินเผ็ดก็หยุดอีก พากินกลับเข้าไปสดชื่นมายัง
แซ่บบ่
บ่หยาบตัวนี้กรอบดีแซ่บ
หวานบ่
วาง
ปลาบึก งั้นปลาบึก ปลาหมึก
ปลาหมึกมันปลาบึก
ปลาบึกก็ต้องยุสา
อันนี้ได้มาจากกันตลาดหน้าเกลืออยู่พัทยาได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องได้ไปรอทางนั้นก็ไปหาลองหาเบิ่งนะครับ มีหลายหลายอาหารทะเลเพิ่นก็ได้
มันก็สดดีอีหลีหรอเนาะลอยนิ่งๆนิ่งๆอยู่นี่ นั่นเลย
หมึกตกมันสิสดกว่าเดะเนาะ
สดนี่แหละ
แต่มันก็สดคือกันเบิดล่ะ
มันบ่ตายเลย
กัดถือกันพอดีป่ะเนี่ย ถืออัน ขี้มิ้น
ต่อ
ยังไงบ้าง
ใส่เข้าบ่
เขาวะ
กับเขานำ
เนี่ยกินเรียนตัวนี้
ย้านเป็นซางว่ะ
จับเงิน
ยามเป็นสร้าง ปลาหมึกติ มันมีหมึกมันกินได้บ่ลูก มีหมึกกินได้อยู่บ่
และ นะ
มันหาปากกาคือบ่มาย่างกินซั่น
อันนั้นบ่กิน
มันมีหมึกคือกันตัว
อันนั้นเอาไว้เรียนหนังสือ มุกเจ้านี่เนาะ
มีหมึกคือกันเนาะ
มาเลยพี่น้องเขา บ่กินอะไรเขา
กินเล่นก็ได้นะ
เรียนก็ได้
กินกับผักก็ได้ มักกินข้าวยามบ่อยู่ท้องก็เอาข้าวใส่นำ
ผักสลัดสีแม่ก็กินได้แล้วเด้อ
แต่กี้แม่กินบ่เป็นซั่นบ่
บ่มันปลูกพอกินแล้วซั่นเนาะ
บ่กวนแม่ซื่อล่ะ มื้อนี้ฉลองโตใหม่ มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลงครับซุมกัน มันมีหยังหลายดอกครับก็ กินแบบ ตามสไตล์เรานี่แหละเนาะพี่น้องมีหยังก็มาซุมกันมาเว้าสู่กันฟัง
อืม
แต่ละคนนี่สไตล์การกินก็บ่คือกันเนาะ ว่าแต่ว่ากินแซ่บก็พอแล้วล่ะ อย่าสู่ว่าให้กันเถาะเนาะเราว่าแต่ได้มีกินข้าวซุมกันก็มีความสุขละ
แม่คีบบ่เป็นแม่หัดคีบก่อน
หยาบบ่
บ่หยาบพลอยดีพี่น้อง หมึกกระดองหมึกกระดองติ
แม่นที่บอกคือหมึกหอมหมึกกล้วย
กระดอง
ต้องถามเซียนต้องถามช่าง
ดองมันอยู่นี่ไม่น้อย แจวแม่บ่เจอ
ออกแล้ว
เอาออกแล้ว
เพิ่นแกะออกแล้วก่อนจะมาขายน่ะ
อะไร ลองหน่อย
เบิดนี่ก็พอดีตัวเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ซอยกินอีกก็ได้เนาะ กินเท่าละหลายๆเดี๋ยวอัน คอเลสเตอรอล
แต่ละ มันจะอ้วนบ่
ความดัน บ่แม่นดอกกินตามพอกินนี่แหละเนาะบ่ได้ว่าพาดพิงอันนั้นอันนี้เด้อพี่น้อง เว้าสู่กันฟังซื่อๆงั้นเราสิได้กินได้หลายเด้อนี่กินจัก กินลงไปนี่ก็อิ่มแล้วตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย พอได้ซุ่มกัน มึงกินบ่จ้ำก็หวานนะ
ร้านกิน
อันที่ไปตกมาเนาะอันเบิ่งในอันคลิปนะ แบบสดๆเลยนะคือสิหวานคักว่ะ
จ้อยจ้ะ จ้อยแล้วเฮ็ดน้ำจิ้มสมๆจุกิน
เย็บเลยมา
กินเรียบ
มันกินได้เด้อ แม่ มันกินดิบได้เด้เนี่ยจอเราต้องเอาจากน้ำลึกบ่เอาสดๆใหม่ๆ
โอ้ตกเนี่ย
ว้าว
โอ้
แต่เราบ่เคยกินเราก็
คือตายแล้ว ตายแล้วคือเต้นหน่อยวะ
ว่ามันสดแล้ว
โอ้
สดบ่แม่นว่าอันสดแบบอันมันยังใหม่ๆอยู่ซี้นะบ่แม่นว่าแบบสดยังบ่ได้ย่างเด้ สดแบบใหม่ๆ
ตัวบักกระดึบกระดึบนะ
เสร็จทางนี้นำเลยเออ นั่นล่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบว่า
หวานยัง
ร้านอาหารนั่นญี่ปุ่นเขาเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเขาเอิ้นซาซิมิบ่
หวานยัง
หวาน
น้ำจิ้มลงใส่
อันกินได้ก็นั่นเนาะ
โอ้แซ่บ
บ่แม่นว่ากินแปลกกินหยังนี่มันเป็นแนวกินอยู่แหม
แปลกยัง น้ำเข้มมันบ่มีหรอกสลบ
แม่นซะบ่
มีคือกันล่ะ
มีเลยของ
คนละแบบ
คนละอย่างก็น้ำจืด
น้ำจิ้มก็สุดยอด
ผักไหม
ไอ้ว่าสิซอยให้
ผักบัว แซ่บ
ข้าเขียว
โอ้แซ่บ
โอ้อิ่มแล้วแม่
เสียอิ่มแล้วตาอิ่มแล้วตา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แซ่บบ่
หลายโต
ใส่ผักไปหลายคำอยู่แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เหลือนี่ก็เสียไว้กินมื้อแลงอยู่นี่
ให้หลานน้อยกินนำ
แม่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มากินข้าวซุ่มกันขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวเนาะ
แม่น
ยายก็สิว่า ให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขได้กินดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีความสุขบ่เจ็บบ่จนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อให้มีแต่ความสุขดีสู่คู่สู่คนนะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
อ
ดีนะครับ
อย่าลืมปลาหมึก กินแก้ว
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บๆมื้อหน้ามีหยังมาซุ่มกันเนาะ
ค่ะ